ผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับผมมีอย่างไรวะน้ำเพิ่นบอกเพิ่นมาเบิ่งหมู่เจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเบิ่งหนูค่ะ
เท่านี้บ่ มันต้องมีอีกมันต้องมีอีกมันต้องมีอีกเขาต้องออนไลน์กว่านี้
ค่ะก็ขอขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์เดินทางมาไกลเนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เบิ่งไลฟ์สดอยู่ทางบ้านเนาะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ใช่ไหม โอเคนะมีอย่างสิบอกอ้ายบ่เพิ่น เห็นว่าเพิ่นมาบ่ฮักบ่มาเด้เพิ่นว่า
อุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม แม่นครับ
อันนี้ก็ฮักก็เลยมาหาค่ะ
บอกแห้งหลาย ฮักฮักฮักแบบไหนครับ
ฮักแบบฮักเลยค่ะ
คอยเยอะไป
ขึ้นรถจะไม่บอกกันค่ะ
อ๋อ ได้
ค่ะต่อเลยค่ะพี่
เอาง่ายนะโอเคครับเป็นเช่นกับเพลงต่อไปกับน้องวิทยาศาสตร์กันเลยนะครับผม
คนดี ผู้ชาย ที่เป็น อารมณ์ ที่มาหอดก็ ทำสนองหน้าที่ ฝันว่าอยู่ว่างว่างถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงตา จับมือ ใจตื่นมาเธอนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
หน้าตาไม่ดีฉันก็มีหัวใจหัวใจ นั้นให้เธอไปจนหมดไว้ตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งฉันนะเธอไม่หัวใจฉันไปโอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ คนที่บ่ถูกฮักถึงว่าสิฮักเขาจนเบิดใจ
น้ำตากะซอยบ่ได้ ฮักที่ตายก็เป็นได้สำนี
เป็นได้แค่คนแอบฮักถึงว่าสิฮักเขาคักแน่อีหลี
บอกเจ้าของอย่าเฮ็ดเกินหน้าที่เป็นได้สักนี้ละคนนอกสายตา
บอกเจ้าของอย่าให้เกินหน้าที่
เกินหน้า
อย่าพอสนี ละคนนอกหัวใจ นะครับฝากมาด้วยนะครับผมซิงเกิลคนที่บอกถูกครั้งนะครับผมติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube Zense Music นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับทุกคำพูดทุกการกระทำที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่านด้วยนะครับผม นะครับแล้วมาเจอกันใหม่วันหน้าครับผมถ้ามีโอกาสพบกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม